ว่าแล้วมาคุยกันถึงเรื่องของเอริกเทนฮาก
ค่ะ
พิชชี่ยังให้โอกาสไหม
พี่ชี่ไม่ให้แล้ว พอ
ยังไง
ก็อย่างที่อย่างที่คุยกันมาตลอดว่าหน้าบ้านอ่ะเขาจ้างคุณให้คุณมาแก้ไขปัญหา
เหตุผล ครับ
แต่คุณแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย
อืม อืม
คือที่มันเห็นมันมันไม่เห็นตรงไหนว่าเขาจะแก้ได้อ่ะ
อืม
หนึ่งอย่างที่เชื่อว่าแฟนผีหลายๆคนรวมถึงพีชชี่ด้วย ตั้งเป้าอยากจะเห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำหน้าที่ ไม่ใช่การพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับ
อืม
ไม่ใช่การพาทีมไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือได้เข้าชิง เอฟ เอ ครับ
ครับ
แต่สิ่งที่แฟนฟุตบอลอยากเห็นคืออยากเห็นทรงบอล อยากเห็นวิธีการเล่นว่า United Way เล่นแบบนี้เอริกเทนฮาก
อืม อืม อืม
way ภายใต้การทำทีมของ
อืม
ไอ้ United Way ภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากวิธีการเล่นเป็นแบบไหน
ครับ
แต่เนี่ยมันผ่านมาสองปีละกำลังจะสองปียังไม่เห็นเลย
อืม อืม
วิธีการเล่นการขึ้นเกมไอเกมกับอาร์เซนอลเกมกับพาเลซล่าสุด
อืมฮึ
วิธีการขึ้นเกมยังไม่มีเลย
อืม
จ่ายจ่ายไปคนนึงจะไปรถเมล์คนนึงจะไปรถไฟฟ้า
อืม
ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแล้วมันยังไงอ่ะไอ
ครับ อืม
หรือหรือกระทั่งวิธีการเล่นที่เราบอกว่าทำไม เอ่อแรชฟอร์ดถึงชอบเลี้ยงแบบดันทุลัง
อืมไม่สอนเหรอเออไม่ไม่บอกเหรอ
การ เออการ ก็เขาก็ต้องเล่นตามโจทย์โค้ชหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าสมมติเขาเล่นตามโจทย์โค้ชไม่ได้ก็เปลี่ยนสิแต่ว่าโค้ชก็ยังให้เล่นแล้วเขาก็ยังเล่นแบบเดิม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ชี่ว่า ไอไอทั้งหมดตลอดสองปีเนี่ยมันน่าจะบอกได้ชัดแล้วว่า ถ้าถึงถึงจะให้โอกาสเขาต่ออะ
อืมฮึ
วิธีการเล่นมันก็ยังไม่มาอยู่ดี
แต่เขาก็มีข้ออ้างไงอย่างที่เขาสัมภาษณ์อะกับตัวมันเจ็บอะ
อ่ะเราก็ต้องเปรียบเทียบกับที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า
ครับ
อ่ะทั้งเจอร์เก้นคล็อปตอนทีมเจ็บอ่ะเจอร์เก้นคล็อปก็เคยมีฤดูกาลหนึ่งที่เปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กเป็นแบบ
อืม อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่ใช่
แต่วิธีการเล่นเขาชัด
อ่า
วิธีการเล่นเขายังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนที่อยู่ในทีมลุ้นแชมป์
อืม คือผลงานอาจจะไม่ดีแต่
ถูกต้อง
ยังเล่นมีทรง
ถูกต้อง
นะครับ
วิธีการเล่นมันยังมีเราไปเจอทีมไหนเราไม่มีวิธีการเล่นเลยอ่ะทีมหนีตกชั้นเขายังมีวิธีการเล่นอ่ะ
อืม อืม
อ่ะอย่างเอเวอร์ตันเขายังเล่นฟุตบอล direct อ่ะเรายังรู้เลยว่าเขาเล่น
ครับ
direct อ่ะ
อืม
แล้วแมนยูเล่นแบบไหนอ่ะ
อืม
อืม
เล่น เล่นแบบปวดหัวอ่ะเออถูกปะล่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
จ้าละอืมจ๋า
ดำอ่ะ เทนฮาก
อ่าถ้าเอาฟางเส้นสุดท้ายคือเกม เอฟ เอ คัพรอบรองใช่ไหม
ฟางเส้นสุดท้าย
อืมขยันร้องเพลงเขาด้วย
อ่าอ่าต่อ
เอ่อเป็นเกม เอฟ เอ คัพรอบรองกับโคเวนทรี
อืม
อันนั้นคือฟางเส้นสุดท้ายเลย
ขาด
คือผึ่งตรงนั้นเลยคือนำ
อืม
สามศูนย์ กับทีมแชมเปี้ยนชิพหลายคนบอกเฮ้ยโคเวนทรีเล่นดีสู้ถูกให้เครดิตเขา
อืม อือฮึ
แต่ที่ต้อง discredit คือเรานำเขา สามศูนย์แล้วโดนเขาตีเสมอ
อ่าฮะ
สามสามไปยื้อถึงจุดโทษ
ครับ อืม
จะตายหาเอาด้วย
จริงๆแพ้สี่สามแล้วด้วย
ถูกต้องไอ้ลูกนั้นไอ้เล็บขบฮาจี้ไลท์มันมันยาวโผล่มาหน่อยเดียวเพราะฉะนั้นน่ะขาดตรงนั้นแต่ถามว่าถ้าสโมสรจะให้โอกาสเขาก็ไม่มีปัญหา
<laughs> นิดเดียว เออนิดเดียว อ่าฮะ ก็โอเค
ก็ก็แล้วแต่คุณอย่างที่บอกไปย้อนกลับไปกลางไลฟ์ก็คือใครทำอะไรก็รับผิดชอบกับผลการกระทำของตัวเองก็แล้วกันแค่นั้นเอง
อืม อืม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 
เราเป็นแฟนบอลเนี่ยเราเชียร์อยู่แล้วล่ะ
อืม
ตามใดก็ตามที่มีโลโก้นี้อยู่ใครจะคุมใครจะเล่นกูเชียร์มึงแน่
ครับ อืม
แต่กูขอด่ามึงด้วยได้ไหมถ้ามึงเล่นไม่ดีมึงทำไม่ดีอ่ะ
อืม อืม
เออเพราะนั้นก็ถ้าอยู่ต่อก็พิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดในช่วงเนี้ยมันผิด แล้วถึงตรงนั้นจริงเราก็จะยอมรับคุณ
อืม
ไม่ได้เรื่องแปลกเลย คุณทำถูกคุณทำดีเราก็ชื่นชม คุณทำผิดเราก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปตามหน้าที่แค่นั้นเอง
อือฮึ